รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับหงธิตารีวงศ์สว่างพาณิชย์เช่นเคยค่ะกับรายการเพื่อชีวิตและสุขภาพเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยทุกคนค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะหงยังคงอยู่ที่ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยและสปาสมาคมพัฒนาศิลปาชีพค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะมีเรื่องที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องค่ะสำหรับเรื่องที่จะพูดคุยในวันนี้นะคะก็คือการนวดประคบสมุนไพรพร้อมกับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำลูกประคบสมุนไพรด้วยวิธีง่ายๆสามารถทำเองที่บ้านแล้วก็ดูแลสุขภาพที่บ้านได้เองด้วยนะคะแล้ววันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากครูบีค่ะอาจารย์จาตุรนต์พัฒนาวงศ์หัวหน้าฝ่ายการสอนการนวดตะวันออกศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยและสปาสมาคมพัฒนาศิลปาชีพค่ะสวัสดีค่ะครูบี
สวัสดีครับ
ครูบีคะวันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องของการทำลูกประคบสมุนไพร
ครับ
อย่างแรกเลยถามถึงประวัติความเป็นมาก่อนดีกว่าค่ะว่าการนวดประคบสมุนไพรมีที่มาที่ไปยังไงคะ
การนวดประคบสมุนไพรนะครับผมจริงๆแล้วจะเป็นมรดกทางภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งของคนไทยนะครับผม
ค่ะ
เป็นการเอาสมุนไพรเนี่ยหลายๆชิ้นมาห่อรวมกันเพื่อเป็นทำเป็นลูกประคบนะครับผมสมุนไพรที่ได้ก็จะเป็นสมุนไพรที่มีอยู่ตามพื้นบ้านเราทั่วไปไม่ว่าจะเป็นพวกขมิ้นพวกไพลอย่างเงี้ยครับผมหลักๆสมุนไพรพวกนี้จะมีสรรพคุณในการบำบัดแล้วก็บรรเทาอาการปวดเมื่อยร่างกายอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะก็คือเป็นอาการง่ายๆแบบพื้นฐานที่โอ้คนเราเป็นในปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วถามถึงหลักการของการนวดประคบสมุนไพรนิดนึงค่ะ
การนวดประคบสมุนไพรจะเป็นการใช้ความร้อนชื้นครับเข้าไปในส่วนของการประคบเพื่อเป็นการเพิ่มการไหลเวียนของระบบไหลเวียนเลือดและก็น้ำเหลืองนะครับผมแล้วก็
อ๋อ อืม
มีอีกอย่างก็มีสารสำคัญจากสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบของลูกประคบเนี่ยแหละครับผมซึ่งจะมีสรรพคุณในการลดอาการปวดเมื่อยแก้เคล็ดขัดยอกต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมค่ะถามถึงประเภทของลูกประคบหน่อยค่ะว่ามีกี่แบบหรือว่ามีจริงๆมีแค่แบบเดียวคะ
ครับ จริงๆประเภทของลูกประคบเนี่ยจะแบ่งเป็นหลักๆ2ประเภทด้วยกันก็คือลูกประคบแห้งกับลูกประคบสดนั่นเอง
ค่ะ มีแบบแห้งด้วยเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับผมถ้าเป็นลูกประคบสดเนี่ยก็จะใช้สมุนไพรที่เป็นสมุนไพรสดทั้งหมดเลยนะครับเอามาห่อรวมเป็นลูกประคบซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีกลิ่นแล้วก็มีสรรพคุณที่ดีกว่านะครับกลิ่นที่หอมกว่าสรรพคุณที่ดีกว่าเนื่องจากว่าสมุนไพรเนี่ยไม่ได้นำไปผ่านกระบวนการความร้อนอย่างเช่นการไปอบหรือการตากแดด
ค่ะ อืม อ๋อ
สรรพคุณหรือตัวยาสำคัญก็จะไม่ระเหิดไปกับความร้อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีตัวยาสำคัญมากกว่าถ้าเป็นลูกประคบแห้งเนี่ยจะเอาสมุนไพรสดนี่แหละครับไปอบหรือไปตากแดดก่อนนะครับ
ค่ะ เพื่อให้เก็บได้นานกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะเก็บได้นานกว่าแล้วก็พกพาสะดวกกว่านั่นเองนะครับผมแต่ว่าสรรพคุณเนี่ยอาจจะมีลดลงบ้างเล็กน้อยตามที่มันระเหิดไปกับความร้อนแค่นั้นเองครับ
อืม อืม คือจริงๆถ้าเราจะทำเองเราสะดวกแบบไหนก็ได้เหมือนกันเกี่ยวไหมคะถ้าสมมุติว่าใช้แห้งแล้วมันสรรพคุณน้อยกว่าแต่เราประคบนานกว่า <chuckles>
ใช่ครับ อาก็จริงๆอาจจะไม่เกี่ยวมากแต่ว่าก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับผมจริงสรรพคุณพอผ่านความร้อนแล้วก็ไม่ค่อยระเหิดไปมากมากมายนักก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าในส่วนของการตลาดหรือว่าการใช้ในกลิ่นมันจะค่อนข้างน้อยกว่าอย่างเงี้ยซึ่งคนไทยเนี่ยจะชอบกลิ่นของลูกประคบค่อนข้างเยอะจะเป็นพืชสมุนไพรที่คุ้นเคยกันไม่ว่าจะเป็นใช่ครับพวกขมิ้นเองหรือตะไคร้หรือมะกรูดที่มีอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วเนี่ยแหละครับผม
อืม ค่ะ หอม อืมให้ครูบีแนะนำถึงขั้นตอนในการนวดประคบสมุนไพรหน่อยค่ะมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
จริงๆขั้นตอนของการนวดประคบสมุนไพรก็การนวดจริงๆต้องบอกว่าการประคบสมุนไพรเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับการนวดได้ซึ่งจะใช้ในตั้งแต่ก่อนการนวดประคบสมุนไพรเองก็ได้หรือระหว่างการนวดประคบเองก็ได้หรือจะเป็นหลังการประคบหรือจะเป็นหลังการนวดก็ได้เหมือนกันคือใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยในส่วนของการประคบสมุนไพรก็ง่ายๆก็แค่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวของคนมาประคบเองไม่อยากจะนวดประคบอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผม
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อืมคือไม่จำเป็นต้องนวดควบคู่กับการประคบสมุนไพร
การประคบใช่ครับก็ใช้แค่วิธีของการประคบอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผม
ค่ะ อยากรู้ว่าแล้วเราแบบจะได้อะไรเพิ่มเติมจากการประคบสมุนไพรอย่างบางคนมานวดเฉยๆแล้วประคบสมุนไพรเพิ่มเติมนี้จะได้ความเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆมันจะเป็นในส่วนของตัวยาสำคัญที่อยู่ในลูกประคบสมุนไพรที่อย่างเช่นยกกรณีตัวอย่างว่านวดเสร็จแล้วเราประคบด้วยนะครับผมก็จะลดอาการบาดเจ็บจากการนวดเพราะว่าบางคนพอนวดแล้วจะมีอาการอักเสบบ้างฟกช้ำบ้างหรือไข้ขึ้นบ้างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
การประคบสมุนไพรจะได้ความร้อนชื้นซึ่งเป็นการเพิ่มการไหลเวียน
อืม
อาการปวดเมื่อยก็จะลดลงด้วยสิ่งส่วนที่สำคัญคือสารสำคัญในสมุนไพรที่ใช้ในการทำลูกประคบเนี่ยแหละครับผมก็จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยด้วยแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บพวกแผลฟกช้ำต่างๆจากการนวดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนในกรณีถ้าสมมุติว่าเราประคบก่อนที่เราจะนวดเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการในส่วนของเช่นกรณีที่เราเจอเคสของผู้มาใช้บริการหรือคนไข้นะครับที่มีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยพอประคบไปแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อของเขาจะเกิดการผ่อนคลายตัว therapist หรือคนนวดเองก็จะนวดได้ง่ายมากขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอย่างบางคนมานวดแต่ว่าใครที่เหมาะอาการยังไงคะที่เหมาะสำหรับการนวดประคบสมุนไพรอะค่ะ
อืม จริงๆแล้วคนที่มีอาการปวดเมื่อยก็สามารถประคบได้ปกตินะครับผมหรือมีภาวะของข้อต่อติดขัดต่างๆเช่นพวกโรคเข่าติดขัดโรคหัวไหล่ติดอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม ค่ะ
ก็สามารถประคบสมุนไพรได้จริงสามารถประคบได้ทั่วทุกคนเลยเดี๋ยวนี้ลูกประคบสมุนไพรไม่ได้เป็นโจทย์เพื่อแค่นวดรักษาอย่างเดียวแล้วแต่มาในรูปแบบของความงามก็มีเหมือนกันเงี้ยครับผมอืมครับ
รักษา อ๋อ อืมผิวสวยขึ้นก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมถูกต้องแล้วครับ
ค่ะถามถึงตำแหน่งในการประคบหน่อยดีกว่าค่ะบางคนอาจจะไม่รู้อาก็จิ้มๆไปอะไรอย่างเงี้ยมีตำแหน่งที่แบบเจาะจงไหมคะ
ครับ ในส่วนของลูกประคบสมุนไพรเนี่ยสามารถประคบได้ทุกส่วนนะครับเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังในส่วนของที่มีจุดบอบบางเช่นพวกข้อพับต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยเนื่องจากในลูกประคบเนี่ยจะมีความร้อนอยู่
อืม อืม ค่ะ
และสารสำคัญในสมุนไพรบางประเภทนะครับอาจจะเกิดการแพ้ในบางบุคคลได้อันนี้เราต้องระมัดระวังนิดนึงก่อนการประคบก็จะมีการเทสความร้อนก่อนบริเวณท้องแขนเพื่อไม่ให้เกิดการ
อ๋อ
พุพองบริเวณตัวของลูกค้านะครับหรือว่าในบางจุดที่อาจจะมีงดเว้นบ้างคือบริเวณใบหน้าแต่ใบหน้าเนี่ยจะงดเว้นเฉพาะสมุนไพรบางประเภทเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกสมุนไพรได้อย่างถูกต้องเนี่ยก็สามารถเอามาประคบหน้าได้เหมือนกัน
อืม ค่ะบาง สามารถประคบได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่แบบยกเว้นตรงข้อพับนี่คือเพราะว่าผิวเราบบางกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมบางกว่าจุดอื่นๆครับ
อืมค่ะถามถึงประโยชน์ของลูกประคบนิดหนึ่งค่ะว่าจริงๆแล้วประโยชน์ของมันคืออะไรคะ
ในส่วนของลูกประคบนะครับประโยชน์ของมันคือจะช่วยให้กล้ามเนื้อนี่เกิดการคลายตัวมากขึ้นที่เกิดการแข็งหรือการเกร็งตัวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสารสำคัญสมุนไพรเนี่ยช่วยลดอาการบาดเจ็บอย่างเช่นอาการอักเสบอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยครับผมเป็นต้นแล้วก็ลดภาวะของการบวมอักเสบได้แต่ว่าต้องประคบเนี่ยหลังจากที่อาการอักเสบไปแล้ว24-48ชั่วโมงนะครับประมาณสัก1วัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเป็นในส่วนของอักเสบใหม่ๆเนี่ยไม่แนะนำให้ประคบร้อนให้
เพราะอะไรคะ
ถ้าเกิดประคบร้อนเนี่ยทำให้เกิดอาการอักเสบมากขึ้นครับมันจะเกิดอาการบวมร้อนมากขึ้น
อ๋อมันเหมือนร้อนอยู่แล้วอืม
ต้อง ใช่ครับผมมันต้องประคบเย็นก่อน ใช่ครับโดยใช้น้ำแข็งหรือเป็นผ้าชุบน้ำเย็นก็ได้มาประคบเย็นก่อนหลังจากอาการอักเสบไปแล้วค่อยแนะนำการประคบร้อน
อ๋อ ค่ะถามถึงระยะในการประคบหน่อยค่ะว่าระยะในการประคบแต่ละครั้งนานไหมคะแล้วก็ความถี่ของการทำแต่ละครั้งอะค่ะ
ครับ อืมอ๋อครับในส่วนระยะของเวลาการประคบเนี่ยสามารถประคบได้ทุกวันนะครับผมวันละประมาณ10-15นาทีนะครับผมจะเป็นจริงๆจะทำประคบวันละ2ครั้งก็ได้อันนี้ไม่ได้ผิดนะครับผม
อืม ค่ะ อืม
ขึ้นอยู่กับความสะดวกของตัวผู้ประคบเองว่าสามารถประคบได้ช่วงเวลาไหนและประคบได้ช่วงไหนได้บ้างแค่นั้นเองครับผม
อืมเอาที่เราสะดวกใช่ไหมคะก็คือจริงๆทำบ่อยๆก็ได้
ใช่ครับ ทำบ่อยๆก็ได้ครับ
ค่ะคือสมุนไพรไม่มีผลร้ายต่อร่างกายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะมีข้อควรระวังในการประคบสมุนไพรไหมคะ
ในส่วนของข้อควรระวังในการประคบสมุนไพรก็จะระวังในส่วนของคนที่มีพวกบาดแผลนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้การประคบโดยตรงนะครับเพราะทำให้เกิด
ค่ะ อืม
แผลเนี่ยเกิดการติดเชื้อได้มากขึ้นหรือว่าเกิดการพุพองได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมในส่วนของคนที่มีโรคประจำตัวบางประเภทอย่างเช่นพวกคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
ผู้คนที่เป็นเบาหวานหรือเด็กหรือผู้สูงอายุเองเนี่ยพวกนี้ จะรับความรู้สึกในการตอบสนองได้ช้าถ้าเราประคบโดยใช้ความร้อนมากๆอาจทำให้เกิดแผลพุพองได้เหมือนกันเงี้ยครับผมครับ
ค่ะ อื มค่ะเพราะว่ามันเน้นความร้อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อย่างสมุนไพรต่างๆที่ให้ความร้อนเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าสมุนไพรหลักๆมีอะไรบ้างคะที่ปกติใช้นวดเพื่อความผ่อนคลายอะค่ะ
อ๋อสมุนไพรที่ใช้ในหลักๆในส่วนของการประคบตัวโดยทั่วไปนะครับก็จะเป็นพวกขมิ้นชันนะครับ
อืม
ไพล ตะไคร้อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ผิวมะกรูดจากนั้นก็จะเติมพวกการแต่งกลิ่นอย่างเช่นพวกการบูรพิมเสนเข้าไปแล้วก็เกลือเข้าไปแค่นั้นเองครับง่ายๆ
ค่ะ อันนั้นคือเป็นการแต่งกลิ่นไม่ได้มีสรรพคุณอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะหรือว่าให้
ใช่ครับ สรรพคุณก็จะมีเหมือนกันครับจะเป็นเรื่องในส่วนของการลดอาการปวดเมื่อยเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมากนักเพราะเนื่องจากพวกนี้จะใส่มากๆปริมาณมากๆไม่ได้
อืม ค่ะแล้วแต่ละอย่างเนี้ยมีสรรพคุณยังไงบ้างคะ
ครับผม แต่ละอย่างมีสรรพคุณยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อนนะครับผมใกล้ๆตัวครูบีนะครับอันนี้เป็นผิวมะกรูดนะครับผิวมะกรูดเนี่ยน้ำมันหอมระเหยจากตัวของผิวมะกรูดเนี่ยจะช่วยให้ในส่วนของทางเดินหายใจนะครับทำให้หายใจเนี่ยโล่งมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกี่ยวกับขับฤดูต่างๆก็สามารถใช้ผิวมะกรูดได้นั่นเองนะครับผม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนตัวนี้นะครับตอนนี้จะเป็นตะไคร้บ้านนะครับผมตะไคร้เนี่ยก็จะมีน้ำมันหอมระเหยเหมือนกันที่ช่วยลดอาการปวดเมื่อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ช่วยแต่งกลิ่นให้ทำให้ลูกประคบมันหอมมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อ่าส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันหอมระเหยจากผิวต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่จาก ใช่ครับผม
ตัวนี้คืออะไรคะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นผักเส้นผีผักเส้นผีเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นในส่วนของความงามและอันนี้จะขยับมาส่วนของความงามนะครับจะมีคุณสมบัติในการขยายรูขุมขนและลดอาการอักเสบ
อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับผม นะครับส่วนต่อไปเป็นขมิ้นชันนะครับผม ขมิ้นชันนะครับจะมีสรรพคุณในส่วนของการบำรุงผิวพรรณแล้วก็แก้อาการผดผื่นคันต่างๆนะครับผม
ค่ะ
ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของไพลนะครับอันนี้ไพลจะมีสรรพคุณในการแก้อาการอักเสบนะครับแล้วก็ลดอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับส่วนอื่นๆในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบูรนะครับการบูร
อาที่บอกว่าให้กลิ่นใช่ไหมคะ
ก็จะให้กลิ่นหอมแล้วก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเองนะครับผม
อืม
อันนี้ในส่วนของการบูรนะครับ
ค่ะ
ส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเกลือนะครับ
นี่เกลือ
อันนี้เกลือก็จะมีคุณสมบัติในการดูดซับความร้อนนะครับทำให้ลูกประคบเนี่ยอยู่ได้ร้อนมากร้อนได้นานมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยตัวยาต่างๆเนี่ยสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญถ้าอยู่ในลูกประคบสดเนี่ยเกลือจะทำให้ลูกประคบเนี่ยเน่าช้าลง
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับผม
อืม เป็นการถนอมลูกประคบไปในตัว
ใช่ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นขมิ้นชันเหมือนกันครับแต่มาในรูปแบบของผง
ค่ะ ค่ะ เป็นผง ต่างกันไหมคะ
สรรพคุณเหมือนกันเลยครับผมเพียงแต่ว่าวิธีการใช้ถ้าเป็นลูกประคบสดจะใช้ขมิ้นชันสดแต่ถ้าเป็นลูกประคบแห้งก็นิยมใช้เป็นพวกขมิ้นชันแห้งนะครับผม
อืม อืม เป็นผงใช่ไหมคะอืม
แล้วบดเป็นผงใช่ครับก็จะมาห่อลูกประคบได้ง่ายมากขึ้นสรรพคุณก็จะเหมือนกันเลยส่วนอันนี้ก็จะเป็น
อืม
ไพลผงนะครับผมสรรพคุณก็จะเหมือนกันนะครับผม
อ๋อ คือเป็นสดกับแห้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ไม่ดูทั้งสองแบบเลย
ครูบีอย่างงี้รู้สึกว่าเป็นแบบผงมันจะเข้าถึงร่างกายเราได้มากกว่าหรือเปล่าคะอ๋อ
แบบสด เนื่องจากว่าในสมุนไพรสดมันจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่เยอะซึ่งตัวยาเนี่ยจะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ง่ายมากกว่า
อืม รู้สึกว่าเป็นผงจะเข้าได้มากกว่าไม่เกี่ยว <chuckles>
แต่จริงเป็นผงเนี่ยจะนิยมเอามาทำในส่วนของพวกยาแคปซูลรับประทานกินเข้าไปแล้วก็เอามาห่อเป็นลูกประคบแห้งเพราะว่ามันจะเก็บได้นานกว่าลูกประคบสด
อื มค่ะ ค่ะอืมค่ะตัวนี้คืออะไรนะคะ
ครับผม ตัวนี้คือสำหรับตัวนี้นะครับคือ
ชาเขียวไม่ใช่ฟ้าทะลายโจร <chuckles>
ฟ้าทะลายโจรนะครับฟ้าทะลายโจรเนี่ยจะเป็นสรรพคุณในส่วนของจริงจะมีสรรพคุณในทางยาก็คือการแก้ไข้นะครับแต่ว่าในส่วนของการทำลูกประคบครูบีจะพูดในส่วนของความงามก็จะมาในส่วนของการรักษาการสิวอักเสบนะครับผมอีกหนึ่งตัวเหมือนกัน
อืม อืม อา ช่วยได้ด้วย
อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นอันนี้จะเป็นใบบัวบกแต่เป็นใบบัวบกแห้งนะครับผมสรรพคุณก็จะเหมือนกับฟ้าทะลายโจรเลยคือเรื่องเกี่ยวกับรักษาสิวอักเสบ
ค่ะ ค่ะ อืมมาพูดถึงเรื่องความสวยความงามดีกว่าอยากรู้มากๆเลยค่ะว่าจริงๆแล้วลูกประคบสำหรับความสวยความงามนี้รักษาอะไรได้บ้างคะ
ครับผม ครับ ครับ จริงๆลูกประคบสำหรับความสวยความงามนะครับมีตั้งแต่การรักษาสิว
ค่ะ
รักษาฝ้ากระนะครับแล้วก็ลูกประคบหน้าใส
อ๋อคือก็แบ่งเป็นตามประเภทอีกใช่ไหมคะว่าสมุนไพรใช้อะไร
ใช่ครับผม ใช่ครับผมอย่างเช่นถ้าเป็นรักษาฝ้ากระเนี่ยก็จะนิยมใส่พวกในส่วนของชะเอมเทศเข้าไป
อ๋อ
นะครับก็จะเป็นผงชะเอมเทศเข้าไปถ้าเป็นลูกประคบหน้าใสก็จะใส่พวกธนาคาเข้าไปด้วยเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสูตรพวกนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมได้เลย
ค่ะ อืม งั้นเรากลับมาพูดถึงสาเหตุก่อนดีกว่าค่ะสาเหตุของการเกิดสิวจริงๆแล้วมันมาจากอะไรคะ
ครับ จริงๆสาเหตุของการเกิดสิวเนี่ยมาจากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับส่วนมากก็จะเกิดจากเชื้อตัวเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวโดยพื้นฐานนะครับผมรวมถึงปัจจัยอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมลภาวะฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยครับก็ทำให้เกิดสิวได้ง่ายเหมือนกันหรือแม้แต่ความเครียดหรืออาหารที่ทานเข้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืมก็คือทุกอย่างประกอบกันหมดเลย
ก็ทำให้ ใช่ครับผมก็ทำให้เกิดสิวได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะแบบลูกประคบของสำหรับสิวนี้จะเน้นที่อะไรคะ
จะเน้นในส่วนของการใส่เป็นพวกใบบัวบกกับ
ค่ะ
ฟ้าทะลายโจรที่บอกไปนะครับเพื่อเป็นการลดสิวอักเสบนั่นเองนะครับ
อืมก็คือลดอาการอักเสบของสิวแต่ว่าเป็นฝ้ากระอย่างเงี้ยค่ะคือรู้ว่าคนในปัจจุบันเป็นกันเยอะเพราะว่าแสงแดดแรงขึ้นค่ะอย่างงี้คือเราต้องใส่อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็ในส่วนของฝ้ากระก็ใส่พวกผงชะเอมเทศเข้าไปอย่างเงี้ยครับผม
อาเขาช่วยเรื่องอะไรคะ
เรื่องเกี่ยวกับรักษาพวกฝ้าแล้วก็กระเนี่ยแหละครับผม
อืมคือทำให้จางลงใช่ไหมคะคือถ้าทำบ่อยๆอย่างงี้แสดงว่าทำบนใบหน้าได้ด้วยสำหรับตัวนี้
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผมลูกประคบตรงนี้สามารถทำบนใบหน้าได้ครับ
อ๋อก็คือต้องมีทำพิเศษสำหรับใบหน้าอย่างที่บอกไป
ใช่ครับผมใช่ครับถูกต้องแล้วครับ
อืมค่ะอย่างงี้เดี๋ยวเราวันนี้ ครูบีจะมาสอนวิธีการทำลูกประคบด้วยใช่ไหมคะค่ะเป็นสำหรับอะไรคะวันนี้
ครับผม เป็นลูกประคบสำหรับรักษาสิวอักเสบครับผม
ค่ะส่วนประกอบต้องมีอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบก็จะประกอบไปด้วยนะครับไพลนะครับตัวนี้นะครับที่บอกไปในตอนแรก
เราจะใช้เป็นไพลผงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้เป็นไพลผงนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็
ปริมาณต้องบอกไหมคะว่าประมาณเท่าไรเอ่ย
ปริมาณจริงๆสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมครับผมอย่างเช่นบางคนเนี่ยเจอเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสิวอักเสบเยอะก็จะใส่พวกฟ้าทะลายโจรกับตัวของบัวบกได้เยอะหน่อย
เยอะหน่อยคือเน้นการกะเอาก็ได้ค่ะ
ใช่ครับผมและในส่วนของอีกตัวหนึ่งก็คือขมิ้นชัน
ค่ะ
ขมิ้นชันจะรักษาเรื่องเกี่ยวกับผดผื่นคันแล้วก็บำรุงผิวพรรณซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่บางคนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผดผื่นคันอย่างเช่นสิวผดต่างๆเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนมาใส่ขมิ้นชันได้เยอะขึ้นเหมือนกัน
อื ม ค่ะ อื มผดผื่นใช่ไหมคะขมิ้นชัน
นะครับผม ใช่ครับผม แล้วในส่วนนี้ก็คือส่วนของ
ฟ้าทะลายโจรค่ะ
ฟ้าทะลายโจรอันนี้รักษาสิวอักเสบนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบัวบกแห้งนะครับผม
ค่ะปกติเราจะใช้สดหรือแห้งคะคือมีใช้สดไหมคะ
ปกติจริงๆใช้สดก็ได้เหมือนกันครับแต่เขาจะนิยมเป็นแบบแห้งมากกว่าเพราะว่ามันประคบค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วเนื่องจากฟ้าทะลายโจรกลิ่นจะค่อนข้างขมนิดนึงนะครับ
อืม ค่ะน่ากลัวค่ะ
นะครับคนก็เลยนิยมเป็นแบบแห้งมากกว่านั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งตัวที่จะใช้กันก็คือในส่วนของผักเสี้ยนผีที่มีคุณสมบัติในการรักษาพวกสิวอักเสบแล้วก็ขยายรูขุมขนนั่นเองนะครับผม
<chuckles> อื ม อันนี้ก็คือที่ต้องเพิ่มเติมมาใช่ไหมคะแต่ว่าตัวอื่นๆยังต้องใส่เหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับ ตัวอื่นจริงๆแล้วในส่วนของเกลือกับการบูรนะครับครูบีเขางดเว้นในส่วนของใบหน้าเพราะมีโอกาสที่ทำให้เกิดการแพ้ได้ไงครับผม
อืมเพราะใส่ใบหน้า อ๋อจริงๆเกลือใส่ไม่ได้เหรอคะถ้า
ก็หลีกเลี่ยงไว้ดีกว่าจริงๆใส่ได้ครับในส่วนของใบหน้าแต่ว่าหลีกเลี่ยงดีกว่าเพราะเนื่องจากผิวหน้าค่อนข้างบอบบางมีโอกาสที่จะเกิดการแพ้พวกสารประกอบอย่างเช่นพวกการบูรพิมเสนหรือเกลือได้ก็หลีกเลี่ยงก็จะดีกว่านะครับ
อืม เกลือพิมเสนการบูรที่ไม่ควรใช้สำหรับใบหน้านะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้
ครับผม ครับผม เกิดการแพ้ได้ครับผม
อา ค่ะหลังจากนั้นเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากนั้นหลังจากที่เราได้สมุนไพรทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะมาห่อนะครับเป็นลูกประคบกัน
ค่ะ
สมุนไพรต่างๆมารวมกันแล้วห่อเป็นลูกประคบนั่นเองครับ
อย่างที่บอกไปว่าคือใส่ตามปริมาณที่เราต้องการเราอยากเน้นส่วนไหนลดอาการอักเสบก็เป็นฟ้าทะลายโจรค่ะก็คือสิ่งต่างๆก็คือแล้วแต่เลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะก็สามารถ หาได้เลยว่ายังไงใช่ไหมคะแล้วตอนนี้คือผ้าต้องเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ผ้าเนี่ยนิยมใช้เป็นผ้าด้ายดิบนะครับเนื่องจากว่าผ้าด้ายดิบเนี่ย ผ้าลักษณะอย่างนี้นะครับผมเนื่องจากผ้าด้ายดิบเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการที่ระบายอากาศได้ดีทำให้ตัวยาสมุนไพรต่างๆนะครับสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับผมนอกเหนือจากนั้นจะเป็นผ้าอ้อมก็ได้นะครับผ้าอ้อมเด็กเนี่ยครับแต่ว่าผ้าด้ายดิบราคาก็จะไม่แพงมากก็จะใช้ก็ได้กับทุกครัวเรือนได้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ มาดู นี่หยิบขึ้นมาได้ไหมคะ อา อันนี้ก็คือได้แล้วสมุนไพรที่เราต้องการ
ใช่ครับผม
คือจะอยู่ในนี้
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นผงมันก็จะไม่หกออกมาใช่ไหมคะ
ไม่หกออกมาครับผม
<chuckles> ค่ะหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะครูบีให้ครูบีสาธิตเลยดีกว่าค่ะ
จากนั้นก็จะมา จากนั้นเราก็จะมาดูในส่วนของขั้นตอนของกระบวนการห่อเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
นะครับหลังจากที่เราชั่งสมุนไพรเสร็จแล้วนะครับผมก็จะ
เราต้องทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหรอคะ
ใช่ครับผ้าจะเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็
อา ประมาณเท่าไรเอ่ย
ประมาณสัก35คูณ35เซนติเมตรแต่ถ้าเกิดสมมติเราใส่ลูกผงสมุนไพรไปเยอะนะครับก็ปรับขนาดเพิ่มเติมขึ้นได้อีกเองนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
พอเราชั่งสมุนไพรได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะครับจากนั้นก็จะมาสู่ขั้นตอนของการห่อลูกประคบสมุนไพรนะครับผม
ห่อ ค่ะ
เราก็จะเริ่มจับชายผ้าทั้ง4ด้านนะครับเข้ามาด้วยกันนะครับ
หยิบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ
ครับผมจากนั้นก็จะค่อยๆปั้นเป็นทรงนะครับลูกประคบสมุนไพรให้มันเหมือนกับรูปคล้ายๆรูปหยดน้ำนะครับผม
อืมเป็นถุงทอง <chuckles>
ระวัง ใช่ครับอารมณ์ประมาณนั้นครับผมแต่ต้องระวังนิดนึงเนื่องจากว่ามันจะมีผงสมุนไพรซึ่งอาจจะทำให้สมุนไพรเนี่ย
ค่ะ
เหลืองหรือสีเหลืองได้ขึ้นเกิดจากสมุนไพรต่างๆเนี่ยแหละครับผมก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอย่าบีบอย่าเค้นมันมากเกินไปนะครับผม
อา ค่ะ อ๋อไม่ต้องแน่นเกินใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมซึ่งเดี๋ยวกระบวนการอื่นเราจะมาสามารถช่วยได้จากนั้นเราก็จะใช้เชือกด้ายนะครับมาเป็นตัวมัด
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะแบ่งเชือกออกเป็น2ส่วนส่วนสั้นกับส่วนยาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมัดให้แน่นผูก
ก็ผูกปกติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมัดปกติได้เลยนะครับ
มัดปกติเลย เหมือนถุงทองเลยค่ะเอาไปทอดก็เป็นถุงทองแล้ว
อา ใช่ครับผม
มัดปกติเลยสองทบ
อาสัก 2ทบนะแล้วก็ถ้าเกิดผ้าไม่แน่นนะครับผมก็ค่อยๆดึงชายผ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ดึง ก็คือให้รัดมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับผม
ค่ะ อืม
อืม
หลังจากนั้นเราจะเป็นวิธีการพันใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะพันเป็นด้ามจับแล้วครับผม
พันยังไงให้สวยคะครูบี
จริงๆแล้วนี้
<chuckles>
ใช้วิธีของการฝึกไปเรื่อยๆนะครับมีประสบการณ์เดี๋ยวก็จะพันไปได้สวยเองนะครับแรกๆนักเรียนทุกคนที่มาเรียนก็จะพันยังอาจจะไม่สวยมากอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เนาะ
ค่ะครูบีคะถามถึงความร้อนในการประคบหลังจากที่เราได้ลูกประคบอย่างนี้แล้วค่ะเราต้องเอาไปทำยังไงต่อคะ
ครับ ครับ ก็จะไปนึ่งนะครับประมาณสักไปนึ่งด้วยความร้อนประมาณสัก15-20นาทีนะครับผมแล้วก็มาประคบตามจุดต่างๆของร่างกายได้เลย
ค่ะ อื ม แล้วความร้อนระหว่างใบหน้ากับตัวต่างกันไหมคะ
ความร้อนเหมือนกันเลยครับผมก็ใช้อุณหภูมิเดือดปกติได้เลยนะครับ
อ๋อ ก็คือเดือดประมาณ15ถึงนา
20 15-20 นาทีแต่ลูกประคบเวลาประคบจริงๆจะประคบได้แค่ประมาณ5-10นาทีจะไม่นานเพราะลูกประคบเย็นก็เปลี่ยนลูกประคบใหม่ได้เลยเงี้ยครับอืม
15ถึง20 นาทีอืม อืมค่ะแล้วเราสามารถเอาอันเก่าไปนึ่งต่อได้ไหมคะ
จริงๆสามารถเอาอันเก่าไปนึ่งต่อได้เลยครับผม
อ๋อเพราะว่าสมุนไพรก็คือเขาก็มีสรรพคุณในนั้นอยู่แล้ว
ยัง มีสรรพคุณในนั้นอยู่แล้วเราจะใช้ลูกประคบได้ไปเรื่อยๆเลยจนกว่าลูกประคบจะเริ่มมีกลิ่นจางลงนะครับหรือว่ามีสีจางลงเนี่ยแปลว่าประสิทธิภาพในการบำบัดของมันเนี่ยลดลงไปแล้วถึงเวลานั้นถึงเราจะค่อยเปลี่ยนเป็นลูกใช้ลูกอื่นแทนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าอันนี้เป็นลูกประคบสำหรับสิวใช่ไหมคะผิวหน้าแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะทำเป็นแบบธรรมดาประคบปวดเมื่อยตามร่างกายอย่างเงี้ยค่ะต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ใช่ครับผม อา ครับ ก็จะมีอย่างเช่นพวกตัวของขมิ้นพวกไพลพวกผิวมะกรูดตะไคร้เกลือการบูรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใบมะขามอาจจะใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้
ค่ะ ค่ะ ใบมะขามช่วยเรื่องอะไรคะ
ใบมะขามจะช่วยในการในส่วนของการผัดในการของการฆ่าเชื้อบริเวณผิวนะครับผมเนื่องจากว่าในตัวของมะขามมันจะมีพวกกรด
อืม อืม
AHA อยู่อย่างเงี้ยครับ
จะทำให้ผิวขาวขึ้นด้วยไหมคะ
จริงๆอะช่วยด้วยเหมือนกันครับใช
เพราะเคยเห็นสมุนไพรแบบส่มุนไพรไทยเขาโฆษณาว่ามะขามจะทำให้ใสขึ้น
อา ใช่ครับแต่ส่วนมากเราจะเห็นในรูปแบบของเป็นพวกเนื้อมะขาม
ค่ะ เป็น ใช่ค่ะ
แต่ว่าใบก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอา
ค่ะ แล้วเราปกติเราใช้ไปแล้วมันจะมีอาการแพ้บ้างไหมคะคือผลข้างเคียงเงี้ยค่ะ
จริงๆในอาการแพ้ในส่วนของสมุนไพรจะค่อนข้างน้อยยกเว้นว่าในกรณีของบางคนที่แพ้ง่ายจริงๆนะครับถึงจะมีการแพ้สมุนไพรบ้างแล้วเวลาแพ้ก็จะไม่แพ้ทุกตัวจะแพ้แค่บางตัวแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ ค่ะซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเราแพ้ตัวไหนอาจจะลดลงใช่ไหมคะอืม
นะครับอืม ใช่ครับผมใช่ครับอาจจะลดลงหรือว่าไม่ใช้ในจุดนั้นแค่นั้นเองเพราะจริงๆแล้วสมุนไพรสามารถปรับเปลี่ยนสูตรได้ว่าจะเอาตัวไหนใส่เข้าไปหรือไม่เอาตัวไหนเอาตัวไหนออกก็ได้เหมือนกันครับผม
อืม แค่นั่งอยู่ตรงนี้ก็หอมมากแล้วคุณวีต่อไปทำยังไงต่อคะ
อาครับพอเราได้ในส่วนของมัดเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาเตรียมการทำเป็นด้ามจับกันนะครับผมก็จับชายผ้าขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ คิดว่าอย่างนี้เสร็จแล้วประคบได้เลย
ยังครับผม
<chuckles>
จับชายผ้าขึ้นมานะครับให้สวยงามนิดหนึ่ง
สี่อันเรียงกันใช่ไหมคะเป็นแบนๆค่ะ
ใช่ครับ4 อันเรียงกันเป็นสามเหลี่ยมไว้อย่างงี้นะครับผม หน้าตาจะอย่างงี้
ทำเป็นสามเหลี่ยม
เออนะครับผมเสร็จแล้วก็ จะมัดเป็นด้ามจับเลยนะครับก็พับชายผ้าลงมานิดนึง
พับข้างบนลงมาค่ะ
ครับผมแล้วมาปิดไว้
แล้วก็พับครึ่งหนึ่งเลย
ใช่ครับพับครึ่งนึงมาจากนั้นจับชายผ้านะครับผมมัดเข้าหา
ค่ะ
กึ่งกลาง ทั้งสองด้านม้วนเข้ามาใช่ครับผม
ม้วนเข้ามาใช่ไหมคะเหมือนพับลงไปแล้วก็ม้วนม้วนม้วน
ใช่ม้วนเข้ามาหากึ่งกลาง ทั้งสองด้าน
อ่า
โอเคนะครับ
ค่ะ โอ้โหต้องการทำก็ต้องละเอียดนะคะเนี่ย
ครับผมก็จะได้เป็นด้ามจับลักษณะอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม หน้าตาอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วนะครับก็จะสู่ขั้นตอนของกระบวนการการพันด้ามจับขึ้นมานะครับผม
ค่ะ ค่ะ ต้องดึงขึ้นมาด้วยเหรอคะอันนี้
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมามัดเป็นปมไว้
เชือกเส้นสั้นต้องดึงขึ้นมา
ใช่ครับผมอันนี้จะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวพอเรามัดเป็นด้ามจับขึ้นมาก็เสร็จเรียบร้อยเลย
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็ใช้เชือกยาวนะครับมัดขึ้นมา
พัน
ค่อยๆพันนะครับอาจจะพันแบบห่างๆก็ได้ถ้าเกิดคนไหนทำแบบใช้เองอาจจะพันไม่ต้องสวยมากถ้าทำแบบขายหน่อยอาจจะต้องพันนิดนึงให้สวยนิดนึง
อันนี้พันสวยมากเลยค่ะ
นะครับอันนี้ครูบีพันแบบง่ายๆเนาะใช้เองนะครับจากนั้นก็มัด
น่ารักอ่ะ
นะครับผม
<laughs> อันเล็ก
ก็จะเสร็จแค่นี้ถ้าเชือกยาวเกินไปก็สามารถตัดเชือกแล้วก็เก็บซ่อนเชือกได้เลย
ๆอืม ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นลูกประคบสำหรับสิวหนูขอกลับบ้านนะคะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็สำหรับสิวนะคะแต่อยากรู้ถึงหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
หรือว่าเราจะไปซื้อมาก็ช่าง
ครับ
วิธีการเก็บรักษาเก็บได้นานไหมคะ
วิธีการ สำหรับวิธีการเก็บรักษาในลูกประคบลูกหนึ่งจะใช้อยู่ได้นานประมาณสัก 3-5 วันนะครับผมแต่ถ้าเกิดใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็แกะสมุนไพรออกผึ่งอากาศนะครับผึ่งลมไว้จากนั้นก็เปลี่ยนผ้าผืนใหม่แล้วสามารถเก็บเข้าไว้ในตู้เย็นก็จะทำให้เก็บได้นานมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม เปลี่ยนผ้าผืนใหม่ในที่นี้คือ
จะเป็นพวกผ้าด้ายดิบนะครับผืนใหม่เพราะว่าเวลาประคบ
เก็บข้างในไว้ได้เหรอคะอ๋อ
เก็บข้างในไว้ได้เปลี่ยนแค่เฉพาะผ้าก็ได้เพราะผ้าจะมีเหมือนสีสมุนไพรอยู่ก็จะมีสีเหลืองเข้มๆหน่อยอะไรเงี้ยครับก็สามารถเปลี่ยนผ้าผืนใหม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้กับเราคนเดียวนะครับไม่ต้องเปลี่ยนผ้าก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ
อืม อ๋อค่ะถามถึงการทำลูกประคบสำหรับเมื่อกี้ปวดเมื่อยไปแล้วถ้าข้อเอ็นอักเสบอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกไปว่าต้องแบบหลังจากนั้นหน่อยถึงสามารถประคบได้
ครับ ครับ ครับผม
อยากรู้ว่ามันมีสมุนไพรที่แตกต่างกันไหมคะ
อ๋อสมุนไพรเหมือนกันเลยครับผมเพราะจะใช้สมุนไพรเหมือนกันเลยพอหลังจากการอักเสบแล้วก็ใช้พวกสมุนไพรที่มีส่วนประกอบของพวก
อ๋อ
ไพลพวกขมิ้นเหมือนเดิมแล้วก็พวกตะไคร้เหมือนเดิมก็สามารถประคบได้ตามปกติได้เลย
ค่ะเรื่องของขนาดต่างไหมคะอย่างที่บอกว่าครูบีสาธิตวันนี้เป็นแบบชิ้นเล็ก
อืม อา
อันนี้เป็นชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะที่ทำออกมาสวยงาม
ใช่ครับ อืม
อยากรู้ว่าคุณสมบัติต่างกันไหมคะ
คุณสมบัติจริงๆไม่ต่างกันครับผมก็เหมือนกันเลยใช้ในการประคบเพื่อลดอาการปวดเมื่อยเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าลูกประคบใหญ่ที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ยก็ใช้ในการประคบตัวเสียเยอะกว่าส่วนลูกประคบเล็กๆอย่างเงี้ยจะใช้ในการประคบหน้า
อื ม อ๋
ครับผม
ค่ะถามนิดนึงว่าการทำสดกับแห้ง
ครับ
แห้งนี้เก็บได้แต่สดเก็บได้ไหมคะ
ครับผม สดก็เก็บได้เหมือนกันครับแต่ว่าต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับจะทำให้เก็บได้นานมากขึ้นครับ
ค่ะ อืม เก็บระยะเวลาในการเก็บนานไหมคะ
ถ้าเก็บในตู้เย็นเนี่ยประมาณสัก5เดือนถึง6เดือนครับผมเนี่ย
โอ้นานเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมถ้าเป็นลูกประคบแห้งอาจจะเก็บได้นานกว่าประมาณสัก1ปีประมาณนั้นครับ
อืมพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวก่อนประคบดีกว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเราไม่นวดเลยแล้วเรามาประคบเลยต้องเตรียมตัวเตรียมผิวยังไงบ้างคะทั้งเรื่องของตัวก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ อาจจะแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าที่เราสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องตัวนะครับผมแล้วก็ถ้าคนไหนอาจจะอยากอาบน้ำก่อนก็ได้เหมือนกันแล้วก็ทำการประคบได้เลยไม่ได้ขั้นตอนยุ่งยากอะไรมากมายครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วหน้าล่ะคะก็ต้องแบบโอ้โฮคลีนขนาดไหน
หน้าก็ทำความสะอาดหน้าใช่ครับให้เรียบร้อยแล้วก็ประคบ
ค่ะ ไม่ควรมีครีมทาผิวแบบว่าใส่ลงไปก่อนจะได้ลงไปลึกๆไม่เกี่ยวไม่ดีใช่ไหมคะ
อา ไม่เกี่ยวครับไม่ต้องครับผมอา
<chuckles> อาค่ะอย่างงี้เห็นว่าครูบีมีคอร์สสอนด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะอยากจะให้คุณบี เชิญชวนคุณผู้ชมมาสมัครกันนิดหนึ่งค่ะ
อา ครับสำหรับนักผู้ชมนะครับหรือนักเรียนที่สนใจเรียนนะครับผมในส่วนของสถาบันนะครับในส่วนของศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยและสปาสมาคมพัฒนาศิลปาชีพนะครับก็สามารถเข้าดูรายละเอียดได้ที่ www นะครับ ok-yes.com หรือจะเป็น www.studio-academy.com ก็ได้นะครับผมหรือเข้ามาสอบถามได้ที่ฝ่ายดูแลนักเรียนนะครับที่โรงเรียนนวดไทยธาราลัยนะครับสุขุมวิท71นะครับปรีดีพนมยงค์9ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณครูบีมากๆเลยค่ะที่มาสอนวิธีการทำลูกประคบขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยและสปาสมาคมพัฒนาศิลปาชีพด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะหงและครูบีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ